ฝนเป็นคนอีสานนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ติดปลาร้ามาก ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนปลาร้าจะต้องไม่ขาดบ้านทำปลาร้าเองด้วยอะไรด้วย การอยู่ที่เนเธอร์แลนด์เนี่ยไหที่จะทำปลาร้ามันไม่มีจริงๆแล้วสามารถทำใส่โหลใส่อะไรได้นั่นแหละ แต่เพราะฝนมันคือฝนไง <laughs> ฝนมันก็เลยต้องปั้นเองมาค่ะ ไปปั้นไหปลาร้าแบบปากสองชั้น มีฝาปิดกัน เริ่มแรกนะคะ ฝนก็จะรีดดินเป็นแผ่นแบบนี้ แล้วฝนใช้ถ้วยรองเพื่อ เพื่อให้มันได้รูปทรงที่ฝนต้องการแบบถ้วยแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดเราไม่ใช้ถ้วยรอง มันมีโอกาสอย่างมากที่เราปั้นไปแล้วก้นมันก็จะค่อยๆเพลออกไป เพราะว่าความหนักของดินมันจะค่อยๆกดทับลงกันไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ก้นเราก็จะเปลี่ยนรูปทรง ฝนก็เลยใช้ถ้วยรองด้วยพลาสติก เนื่องจากเวลาในนี้มันมีจำกัดนะคะ ใครต้องการวิดีโอเต็มไปดูในช่อง YouTube นะคะ ชื่อสวนฝน Go Crazy